ไปเลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะไปกินต่อให้หมด เส้นยาวไปหน่อย เป็นลำบาก
กินมาม่า กินมาม่า
การต้มงแงงงแงงดอก อร่อยที่เก่าค่ะ เส้นยาวไปหน่อย เป็นลำบาก ไปเลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะไปกินต่อให้หมด ไปเลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะไปกินต่อให้หมด
กินอะไรหลัง กินดีๆ กินอะไรหลัง
การต้มงแงงงแงงดอก อร่อยที่เก่าค่ะ
นะ
แซ่บค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ
กินอะไรหลัง
สวัสดีนะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้ก็ได้ ผัดเส้นกับผักสลัดนะคะ ไม่ได้กินนานแล้วผักสลัดนี่อยากกินนะคะ พี่สาวพี่สาวดีเมื่อวานก็เลยซื้อ เส้นไม่ได้หักนะคะก็เลยยาวหน่อย วันนี้เป็นเด็กเส้นนะคะ วันนี้ คำโตๆ จะได้อิ่มเร็วๆ การต้มงแงงงแงงดก อร่อยคือเก่าค่ะ จะหมดแล้วแต่ผักยังเหลืออีกใบหนึ่ง สวัสดีนะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้ก็ได้ ผัดเส้นกับผักสลัดนะคะ ไม่ได้กินนานแล้วผักสลัดนี่อยากกินนะคะ พี่สาวพี่สาวดีเมื่อวานก็เลยซื้อ คำโตๆ จะได้อิ่มเร็วๆ
กินดี
สวัสดีนะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้ก็ได้ ผัดเส้นกับผักสลัดนะคะ ไม่ได้กินนานแล้วผักสลัดนี่อยากกินนะคะ พี่สาวพี่สาวดีเมื่อวานก็เลยซื้อ ผักสลัดก็กรอบ ไปเลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะไปกินต่อให้หมด สวัสดีนะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้ก็ได้ ผัดเส้นกับผักสลัดนะคะ ไม่ได้กินนานแล้วผักสลัดนี่อยากกินนะคะ พี่สาวพี่สาวดีเมื่อวานก็เลยซื้อ สวัสดีนะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้ก็ได้ ผัดเส้นกับผักสลัดนะคะ ไม่ได้กินนานแล้วผักสลัดนี่อยากกินนะคะ พี่สาวพี่สาวดีเมื่อวานก็เลยซื้อ ผักสลัดในรถขายผักนะคะ เพราะในตลาดไม่ค่อยเห็นเขาขาย มาจ้ะ ลงมือกันเลย
อิ่มแล้ววะ กินดีๆ นะ
แซ่บค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ อร่อย การต้มงแงงงแงงดก อร่อยคือเก่าค่ะ ครับ แซ่บค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ คำโตๆ จะได้อิ่มเร็วๆ ไปเลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะไปกินต่อให้หมด คำโตๆ จะได้อิ่มเร็วๆ แซ่บค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ผักสลัดก็กรอบ เส้นยาวไปหน่อย แต่ลำบาก สวัสดีนะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้ก็ได้ ผัดเส้นกับผักสลัดนะคะ ไม่ได้กินนานแล้วผักสลัดนี่อยากกินนะคะ พี่สาวพี่สายดีเมื่อวานก็เลยซื้อ เส้นไม่ได้หักนะคะ ก็เลยยาวหน่อย วันนี้เป็นเด็กเส้นนะคะ วันนี้ การต้มงแงงงแงงลง อร่อยที่เราค่ะ จะหมดแล้วแต่ผักยังเหลืออีกใบหนึ่ง แซ่บค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ เส้นยาวไปหน่อย แต่ลำบาก ผักสลัดก็กรอบ
กินดี
แซ่บ ผักสลัดก็กรอบ แซ่บ อร่อย เส้นไม่ได้หักนะคะก็เลยยาวหน่อย วันนี้เป็นเด็กเส้นนะคะวันนี้
กินหลายๆนี่นะ ดี
จะหมดแล้วแต่ผักยังเหลืออีกใบหนึ่ง
เอามากินมาม่า นี่มันกินมาม่า